ไอ้อะไรวะโซ่ พันเท่าไหร่
ร้านเนี่ย
โซ่1,800ล้อเท่าไหร่
105 5,000
อ๋อเบาะอ่ะเบาะเท่าไหร่
ก็5,000
อ๋อ เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
เท่าไหร่แล้วทั้งหมดอ่ะ
แล้วหมดฮะ ยางใหม่5,000เลย
อ๋อขายเปล่ามีคนเขาจะซื้อ ขายไหม
ไม่ขาด
ไม่ขาย
จะเปลี่ยนหลังเฉย
อ๋อแล้วทะเบียนรถอะไร
ทะเบียน
จะไปแทงหวยแกเนี่ยทะเบียน
ทะเบียน 95
95โอ้โห ซื้อป้ายแดงมั้ยเนี่ย
ใบแดงดิ
เอาไปแทงหวยดิอย่างเงี้ย
เออ
95นะ
เออ
ถูกปะ
ใบแดงเหรออ่ะ
เนี่ย
เออ
ร้านไหนวะเนี่ย
ร้าน
ออกศูนย์ปะเนี่ยมาจากศูนย์ป่ะ
ร้านกงเนี่ย
ร้านเซียงกงอ่ะโอ้โห
เอ อ
นำเข้าจากประเทศเลยนะ
เออประเทศนะ
อุทัยธานี
เออตั้งแต่ร้านนี้
อ๋อ เฮ้ย ตัดผมเท่ด้วยแหมหล่อจริงๆ